ครอบครัวอดิศวรรังสรรค์ที่ว่านี้ก็เป็นครอบครัวของพี่หนุ่มสันติสุขกับพี่แหม่มจินตรา และลูกๆฝาแฝดชายหญิง สี่ คนในละครธาราหิมาลัย ซึ่งประกอบไปด้วยหนุ่มบอยปกรณ์หมากปริญณเดชน์และน้องนุชสุดสวยนะคะ สาวคิมเบอรี่ที่คราวนี้ผู้จัดไฟแรงพี่จ๋ายศินีเขายกกองไปปักหลักถ่ายทำกันไกลถึงไร่องุ่นและฟาร์มโคนม ที่เขาใหญ่อำเภอปากช่อง ซึ่งยึดเป็น location หลักของบ้านนางเอกในเรื่อง โดยฉากนี้นะคะเป็นฉาก home sweet home ของครอบครัวอดิศวรรังสรรค์ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาอันสวยงามสดชื่น ที่มีแต่ภาพอบอุ่นน่ารักน่ารักของเหล่าสมาชิก มาให้แฟนๆสีสันบันเทิงได้กรี๊ดและรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันก่อนเลย
แล้วน้าก็ช่วยติดต่อไปทางครอบครัวของเขา แล้วก็ส่งเขากลับไปเป็นที่ทางเหนือ พวกสิบสอง
วันนี้มาถ่ายที่บ้านของเราสี่คนครับผม นะ ครั้งแรกครับ เปิดโลครับ
ใช่ต้องมาเจอกับพี่หนุ่มแล้วก็พี่แหม่มนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้น
คิมเข้าแล้วค่ะ ก็เกรงๆนะคะ คือ พี่เขาก็ส่งมาเยอะเหมือนกันค่ะ
คือเป็นบ้านของพวกเราความจริงเป็นบ้านของพ่อแม่ก็คือจะเป็นบ้านที่แบบพวกเรามาทำกิจกรรมด้วยกันมากินข้าวมาหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกเลยก็ ก็คิดว่าเป็นการรวมหมู่มวลครั้งแรกเต็มๆอย่างเงี้ย
พ่อเจอแม่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยฉากต่อฉากที่จะถ่ายเนี่ยก็จะเป็นการนั่งคุยกันแล้วก็ ใส่ร้ายคนที่มาจีบน้องเราครับผม
ก็ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็มีหลายคนนะทั้งน้องหมากณเดชน์นี่ก็เคยร่วมงานกันมาแล้วนะฮะเงารักลวงใจนะครับก็มีน้องคิมเบอร์ลี่กับน้องบอยที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน แต่วันนี้ก็ทุกคนตั้งใจ
ใช่
ทำงานกันดี
เด็กๆเขาก็ตั้งใจกันดีแต่ว่าอาจจะมีล่าช้าบ้างเล็กน้อยนะคะ
นะฮะ นิดหน่อย
ในเรื่องของการพูดบางทีอาจจะยังไม่ถนัดเพราะว่าน้องคิมเองก็เป็นลูกครึ่ง
ครับ
อาจจะพูดไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยค่ะนิดหน่อยค่ะ
จริงแล้วในครอบครัวนี้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันจะเป็น
เฮฮา
ออกสดชื่นเฮฮาก็ไม่อยากให้ซีเรียสนะฮะเพราะอ่านบทดูแล้วเนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารักและพ่อแม่เนี่ยก็
เฮฮาสนิทสนมกัน ใช่
character ก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนที่รักลูกแล้วก็เผอิญมีฐานะค่อนข้างดีด้วยมันก็เลยอะไรมันก็เลยดูดีไปหมดในบ้านนะฮะดูดีไปหมด
ดูดี
รวย